500มาเลย160เฮ้ยไหลยาวว่ะโอ้โหแล้วคูณ2ลงมา5ตัวอย่างนี้ แล้วคูณ14เป้ง เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมหากรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมแล้วก็เกมนี้เป็นเกมเก่านะไม่ค่อยได้เล่นกันมานานพอสมควรเดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงก็จะเป็นกุ้ง lobster เนี่ยจ่ายเยอะสุดนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย เนื้อครับเนื้อน่องนะแล้วก็นมแล้วก็ขนมปัง แล้วก็ตามมาด้วยชีสนะครับผม ส่วนตัวจ่ายเบาๆก็จะเป็น มีกล้วยนะครับผม แอปเปิลองุ่นแล้วก็หัวหอมแล้วก็ไข่นะผมไข่ใจน้อยสุดเลยโอเค scatter 3ตัวตามนี้ นะครับผมทุน50 bet 20ไปเลยฮะ bet 20ไปเลยฮะ ไหลๆกันไปก่อน แล้วช่วงนี้อากาศร้อนอยู่ด้วยอากาศร้อนแจ๋เลยอะร้อนจัดอะ แล้วคูณ4หล่นลงมาแล้วชีสออกด้วยโอเค30เบาจัดเลยวะ6มาหน่อยหล่นลงมาหน่อยเว้ยตัวคูณนะหล่นลงมาเยอะๆหน่อยโอ้แล้วมีคูณ5คูณ4คูณ2ก็คูณ11ไปดิ หวานหมูอะตัวเนี้ยหวานจริง แล้วเราทุนน้อยด้วยไงประเด็นอะเราเล่นทุนน้อยด้วยไงประเด็นอะ ขยับไปเลยครับผม120เลย โอ้ ขยับปุ๊บแม่งแตกน้อยเลยวะ แล้วมีคูณ2ก็ลงมา2ตัว แล้วชีสออกแล้วเนื้อออก420แล้วมีคูณ5แล้วนมออก600โอ้แล้วตัวคูณ2คูณ2 2อัน3อันแล้วคูณ5อีก1อัน คูณ11ไปดิเชี่ย14,000มาฟักโต๊ด เอาจัด เอาจัดเอาจัด300แอปเปิลต้องออกปะแอปเปิลออกแล้วหรือปะ แอปเปิลออกมา กล้วยมา นมมาด้วยเปล่านมมาคูณ2ด้วยแล้วมีคูณ2หล่นมาคูณ2 2ตัว4คูณ4แล้วนะคูณ4แล้วนะแล้วชีสปะชีสกับไข่ก็มา ล็อบสเตอร์ต้องมาละจังหวะเนี้ยโอ้โหแล้วมีคูณ2ลงมาอีก2ตัว โอ้โห5ตัวแล้วคูณ10ไปดีจังหวะเนี้ย เป้ง โอ้โห แล้วมันไหลจัดด้วยไงผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วครับผมถือว่ายังแตกดีอยู่นะถือว่าแตกเอาเรื่องอยู่ถือว่าแตกเอาเรื่องอยู่20,000 20,000เอาเรื่องอยู่ว่ะขยับไปเลยครับผม400ไปเลยครับผมไป400ไปเลย ทุนหนาแล้วนะตอนนี้ หนาจัดด้วย พอบอกหนาปุ๊บแม่งใจเบาเลย เฮ้ยเบาไปปะเนี่ย เบาจัดเลยนะ 600มาเนื้อเต็กเนื้อเต็กหน่อยเนื้อเต็กมาอุ้ย 1,000 แล้วคูณ2หล่นลงมา3ตัวแล้วมีคูณ4หล่นลงมาอีก1อัน จังหวะนี้หล่นมาอีกหรือเปล่าตัวคูณอ่ะ จะหล่นลงมาอีกหรือเปล่า180โอ้500มาเลย160เฮ้ยไหลยาวว่ะอู้แล้วคูณ2ลงมา5ตัวอย่างนี้ แล้วคูณ14เป้ง เดี๋ยวผมขออีกแมตช์หนึ่งขออีกทีหนึ่งนะครับผมพอเลยครับผม ก็รับไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ 45,000ว่ะเฮ้ย แตกแสนนอนแตกแสนไปเลย แตกแสนไปเลยจริง แตกแสนเอาไปเลย 1,000 โอเคสวยงาม120 180เฮ้ยเบายังวะ กูติดลงมาแล้ว ขอแบบว่า180ขออีก2ตัวคูณ2ขออีก2ตัว โอ้ให้มาแค่นี้โอ้คูณ8โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 19,000 ชาแตกแสนว่ะ ไว้เจอกันนะผม